หลุดก่อนให้พ่อไปลุยแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับช่องเรียนเบรกวันนี้ผมก็มาเล่น
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
map ปีนภูเขาที่ผมเคยเล่นมาก่อนแต่ตอนนี้มันก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อย
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ
นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเหมือนเดิม พูดซ้ำ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ แมปปีน ภูเขาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาปีนภูเขา เช่นเคยแล้วก็พูดซ้ำทำไม โอ้โหสูงชันมาก ชันสุดๆอยากปีนภูเขา โอ๊ยโอ๊ยตบหัว จึ๊บปีนภูเขา จึ๊บ โอ้ย จึ๊บปีน โอเค นั่นละ ผมก็ตัดภาพไปที่ตอนที่ขึ้นภูเขา